อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิ
บทสวดนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงมีพระคุณสามประการคือ พระกรุณาคุณหนึ่ง พระวิสุทธิคุณหนึ่ง พระปัญญาคุณหนึ่ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บทสวดพระพุทธคุณคือ พระคุณของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงรู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองก่อน แล้วทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตามด้วย
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเล มัน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาละโอ คกันดาร ที่ทางบรรเทาทุกข์ และที่สุข เกษมสัน ที่ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเด่น จะพิทจัก สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยาม สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิรกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร
บทสวดพระธรรมคุณคือ คุณของพระธรรม พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพ วิญญูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแต่พึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นางขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นทอง คือทางดำเนินดึกจะคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
บทสวดพระสังฆคุณคือ คุณของพระสงฆ์ พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วสอนให้ผู้อื่นทำตามด้วย
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยา ยปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ทรงได้สาวกศาสดา พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาของใจ สะอาดและปราศมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพ สารแด่โลกาย และเกิดที่บุญพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พบทรงคุณา ลูกคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกที่รักใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
บทสวดชัยสิทธิคาถาหรือบทพาหุงแสดงถึงชัยชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งทรงชนะพญามารพร้อมด้วยเสนามารด้วยบารมี10มีทานบารมีเป็นต้น
พาหุงสหัสสมาธินิมมิตสาวุทันตังคลีเม กลังอุทิตโครสเสนมารังภานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้ อนุต ตรสมา ทินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา ภูมิชา วิชิตคลัง ขีคี ริเม ขลาประทัง ข้าจะเหียมพระเฮิมหาน แสงเส สราอุทธประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพล พระหน พายุหปาน พระสมุทร พนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน พระสุชินราชา พระปราพระหน พายุหมา รามเรือ งมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมล และไพบูลย์ ทานาภิธรรม มวิธิกุล ชาดโน มโน ตัง ด้วยเดชะสัจจวัจนะ และนามา มิองค์สาม ขอธรรมนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมี อริวิเศษ พระเดชะเทียมมัน ขอไทยผจญพิชิตพราน อาริเมนมุนินทร